พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับเรายังคงอยู่กับคุณเอิร์ฟมรดกไทยนะครับกับการเติมเต็มสาระความรู้ต่างๆนะครับมาต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมยังมีพระเครื่องรอคุณผู้ชมอยู่อีกหลายองค์เลยทีเดียวฮะพี่เอิร์ฟครับช่วงที่แล้วเราดูสมเด็จบางขุนพรหมไปแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็พระพุทธมณฑล
ครับ 25พุทธศตวรรษครับ
นะครับ 25 พุทธศตวรรษ
ใช่ครับ
ต่อไปฮะ
อันนี้เป็นพระกริ่ง
ครับผม
ชินบัญชรอันนี้เป็นสุดยอดพระกริ่งของหลวงปู่ทิม
โอ้โหนี่
ครับผม อันนี้เป็นก้นอุดผงพรายกุมาร
ที่แบบต่างเซียนพระต่างใฝ่ฝันอยากจะได้กันนะฮะ
คือเป็นสุดยอดของหลวงปู่ทิมครับ
ครับผม
ในสายหลวงปู่ทิมนะครับ
ครับสุดยอดยังไงพี่
อันนี้เป็นพระกริ่งชินบัญชรเนื้อนวโลหะ
ครับ
แล้วพิเศษคือก้นเนี่ยอุดด้วยผงพรายกุมาร
ครับผม
ซึ่งผงพรายกุมารเนี่ยเป็นตำรับของหลวงปู่ทิมท่านเลยเป็นพิเศษทำได้ยากมาก
ครับ
ครับผม
นะฮะคือตอนสร้างเนี่ยก็อุดผงไว้แล้วก็มีแผ่นทองมาครอบแบบนี้
ครับ
ทุกองค์ไหม
ไม่
ครับผม
ส่วนใหญ่เขาจะมีผงอุดแล้วก็ปิดด้วยทองคำเปลวธรรมดา
อ๋ออันนี้
แต่องค์นี้พิเศษคือเจ้าของเขาทำแผ่นทองครอบเข้าไปเลย
ครับผมอ๋อโอเคแต่ออกมาจากวัดเดิมๆ
ครับ
original เนี่ยไม่ได้มีแผ่นทองนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือเป็นแผ่นทองคำเปลวปิดเฉยๆ
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหนี่ แล้ววิธีการดูพิจารณาดูอะไรครับ
อันนี้เป็นพระหล่อโบราณ
ครับ
พิจารณาจากการดินเบ้าและการหล่อ
ครับ
และองค์นี้ยังมีโค้ดด้วยโค้ดเนี่ยทำให้ดูง่ายครับผม
ครับ อยู่ตรงไหนฮะ
โค้ดอยู่ด้านหลังพระครับผม
ด้านหลังนะครับหันด้านหลังครับ ตำแหน่งของโค้ด
อยู่
บริเวณตรงฐาน
ฐานด้านล่างครับผม
ต้องอยู่ตำแหน่งนี้ทุกองค์ไหม
ทุกองค์ครับ
ทุกองค์เป็นไปได้ไหมที่จะตอกผิดคาดเคลื่อนไปอยู่ที่อื่น
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าผิดจากนี้ คิดปลอมไว้ก่อน
ไม่ใช่ ครับผม
นะครับนี่
ครับ
โค้ดก็เป็นตัวเลข
เป็นตัวนะครับ
เป็นตัวนะคือด้านบนสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวนะถูกไหมฮะ
เป็นตัวนะ ใช่ครับ
ตรงฐานชั้นที่2เนี่ยนะฮะแต่ชั้นล่างก็เป็นเลข
ใช่ครับผม เป็นเลข
ของลำดับองค์
ระบุเลขไว้
ครับผมนี่
ครับผม
นะฮะ สวยงามทีเดียวองค์นี้เป็นไงฮะความสวยงามสักกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้คือสวยเลย
ไม่เคยใช้งาน
แชมป์เลยครับผมไม่ได้ผ่านการใช้
นะครับนี่แชมป์เลยนะ
ครับ
โอ้โหพิษ
จำนวนการสร้างนี่ร้อยกว่าองค์เท่านั้นน้อยมาก
ครับ ครับผมมีทั้งหมดกี่เนื้อนะตอนสร้าง
ครับ ตอนสร้างนี่มีนวะและก็ทองคำ
ทองคำเท่าไหร่ฮะ
ทองคำสร้างทั้งหมด12องค์ครับ
ครับผมแล้วก็อีกร้อย เท่าไหร่ฮะ
ที่เป็นก้นอุบผงพรายกุมารเนี่ย100 กว่าองค์แต่ว่าที่เป็นนวะธรรมดาแล้วปิดก้นด้วยทองแดงเนี่ย
ครับผม ครับ
2,000 กว่าองค์
อ๋อคือไม่ได้อุดผงพายกุมารก็มี
ครับผม ใช่ใช่
นะ เอาละครับแล้ววิธีการดูไงพี่สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีคนไปเช่าบูชาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยอุดผงพายกุมาร แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอุด ต้องแกะออกมาดูไหม
อ๋อปกติเนี่ยมันจะเห็นอยู่แล้วว่าคืออุดเนี่ยมันจะมีต่อโค้ดพิเศษไว้เป็นโค้ดอี
วิธีเดียวเลยไหม ฮะ อยู่ตรงไหนฮะ
มีอีกนะข้างหลังเนี่ยแหละครับก็จะมีโค้ดแล้วก็มี
ข้างหลังเนี่ยนะฮะ
run number
อ๋อ ครับผม
ด้วยก้นอุดผงเนี่ยวิธีการดูก็คือดูผงประกอบควบคู่ไปเลย
ครับผมคือดูโค้ดก่อนเพราะมันจะต่างกันถูกไหมฮะ
ครับผม ครับ
ถูกไหมฮะครับผมอ๋อนี่อ่ะเอาละครับ
ใช่ครับ
สวยงามจริงๆต่อไปฮะ
ครับผม อันนี้เรียกว่า พระกิ่งสวนเต่า
ครับ
ครับผม อันนี้จัดสร้างในสมัยรัชกาลที่5
ครับของหลวงพ่ออะไรยังไงฮะ
รัชกาลที่5เนี่ยท่านดำริให้ทำการสร้าง
ครับผม
บริเวณสระเต่าที่วัดพระแก้วอะครับ
ครับ
ครับผมเพื่อแจกกับเกี่ยวกับลูกหลานข้าราชบริพาร
ครับผม
เราคะเนกันว่า ผู้ที่ปลุกเสกเนี่ยน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเพียงองค์เดียวเท่านั้น
ครับผม น่าจะโอ้โหพระเกจิอาจารย์ดังๆน่าจะมาหมดเพราะเป็นพิธีของหลวง
คือในยุคนั้นมาหมด ครับผมครับ
รัชกาลที่5ท่านเป็นคนดำริให้สร้างเอง
ครับจำนวนการสร้างเยอะไหมฮะ
ครับผม ไม่ระบุแต่ว่าน่าจะน้อยมาก
ครับผม
ครับผมเพราะอันนี้สร้างเป็นการภายใน
ครับข้อมูลตรงนี้คือระบุคือมีการบันทึกไว้ยังไงฮะ
มีการบันทึกไว้เลยครับมีหนังสือต่างๆแล้วก็มีเป็นหมายเหตุกล่าวถึงไว้
อ๋อ ครับผม
มีครับผม
ครับแล้วตอนที่ท่านดำริให้สร้างเนี่ยมีทั้งหมดกี่เนื้อหายังไงฮะ
มีเป็นเนื้อเดียวเป็นสำริดอย่างนี้อย่างเดียว
ครับที่ผมถืออยู่คือเป็นสำริดอย่างเนี้ย
ครับผม ครับผม
จำนวนการสร้างเท่าไหร่ไม่ทราบได้แน่ชัด
ไม่ระบุแน่ชัดแต่ว่าน้อยมากครับ
ครับ ครับแล้ววิธีการดูจะรู้ได้ไงว่าเป็นสมเด็จว่าเป็นพระกิ่งอะไรนะ
ส่วนเต่า
สวนเต่าดูยังไง
หนึ่งคือดูเนื้อหาพิมพ์ทรง
ครับผม ครับ
แล้วด้วยกับที่บอกว่าเป็นการแต่งของช่างหลวง
ครับ
การพระทุกองค์เนี่ยจะผ่านการแต่งเกาผิว
ครับผม
แต่งหน้าตาทุกอย่างให้สวยสมส่วน
ครับ
เป็นงานช่างหลวงจริงๆ
ด้วยช่างฝีมือ
ใช่ครับ
ครับผม
เราดูงานแต่งเนี่ยดูงานฝีมือเนี่ยรู้เลย
ครับ
ครับเพราะว่างานแต่งกับชั้นครูจริง
ช่างที่มาแต่งหลายคนไหมหรือคนเดียวฮะ
คิดว่าน่าจะหลายคน
ครับเพราะฉะนั้นก็
ครับแต่ว่าน่าจะมีคนกำกับดูแลเนี่ยคนเดียว
ครับผมเพราะฉะนั้นการแต่งก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ฝีมือแต่ละคนแต่ว่าแน่นอนละฝีมือช่างหลวงรับรองว่า
ครับผม ใช่ แต่ว่าในความแตกต่างก็จะมีความเหมือน
สุดยอด ครับผม
ผมคิดว่าเขาน่าจะระบุว่าอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับผม
ครับผม
นี่นะครับ
ครับ
แล้วมีจุดสังเกตอะไรไหมฮะ
พวกนี้ดูแค่การแต่งกับเนื้อหาที่จบเลยครับ
จบเลย ครับผมของเล่นแบบนี้ไหมครับ
มีครับแต่ว่าเราทำหนึ่งคือเนื้อหาไม่ได้เพราะว่านี่ผ่านอายุอานามนี่นานมาก
ครับ ครับผม
สองเนี่ยการแต่งเนี่ยหาช่างแต่งชั้นครูอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวนี้ไม่มี
ครับผม
ครับผม ที
นี่เลยนะฮะ
อันนี้เป็นขุนแผนผงพลายกุมารครับ
ครับหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อันนี้เป็นพิเศษเป็นเนื้อว่านดอกไม้ทอง
ครับผมคืออะไรฮะ
มีสร้าง20กว่าองค์
คืออะไรฮะเนื้อว่านดอกไม้ทอง
จริงๆมันเป็นว่านชนิดหนึ่งนะครับที่มีสรรพคุณทางด้านเมตตามหานิยม
ครับผม
เป็นมหาเสน่ห์
ครับ
ครับ
ครับแล้วว่านตัวนี้นำมาผสมกับผงพรายกุมารไหมหรือว่าเป็นว่านเพียวๆ
จะ นำมาผสมกับผงพรายกุมาร
อ๋อ
แล้วก็กดมาเป็นขุนแผน
ครับผม
เด่นมากทางด้าน
20กว่าองค์เท่านั้น
สร้างทั้งหมด22องค์
ครับผม
ครับผม
แล้วมีเนื้ออื่นไหมฮะนอกจากเนื้อนี้
20กว่าองค์ นอกจากคือปกติเนี่ยขุนแผนผงพรายกุมารเนี่ยท่านจะสร้างอยู่แล้วแต่อันนี้เราคือบวกพลังของว่านเข้าไปเพิ่มเข้าไป
ครับ ครับ เพิ่มไปครับ แล้วคือสีที่ออกมาแตกต่างกันเนี่ยแยกแยะได้ไหมว่า
แยกแยะได้ครับ
ขุนแผ นองค์นี้มีเนื้อว่านดูยังไงฮะ
ถ้าเป็นว่านดอกทองอย่างเงี้ยจะเป็นสีเหลือง
ฮะ อ๋อแบบที่ผมถืออยู่ตอนนี้
จะเป็นสีเหลืองใช่ครับถ้าทั่วไปจะเป็นสีขาว
ครับ ครับผม
ครับผม
เอาละฮะถ้าเห็นเหลืองๆเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าเอ้ยเก็บไม่ดีอะไรนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นรุ่นที่มีเนื้อว่าน
โอ้
ผสมอยู่นะครับผม
ครับผม
ต่อไปครับ
เหรียญนี่หายากมาก
ครับต่อไปฮะ
ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะ
ครับ
วัดประดู่ฉิมพีรุ่นเยือนอินเดียนะครับเนื้อทองคำ
ครับผมนี่
ครับผม
นะฮะด้านหลังก็จะมีนะฮะเจดีย์
ใช่ครับ
นะครับที่อินเดีย
ใช่
ครับของเลียนแบบเป็นไงเยอะไหม
ครับผม ของเลียนแบบรุ่นนี้เหรอครับยังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ดูง่ายมีโค้ดชัดเจน
ครับ นะฮะ โค้ดอยู่ตรงไหนฮะ
โค้ดอยู่ด้านหน้าครับผม
ด้านหน้าบริเวณ
บริเวณตรงโบ ล่างหลวงปู่ครับ
อ๋อครับผมนี่ฮะโบฝั่งนี้โบฝั่งนี้
อยู่ทางขวามือเราใช่ครับ
คือตอกไปในโบเลย
ต่อเข้าไปเลยครับผม
นะครับ
ฮะ
อ่ะ
อันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำ หลวงปู่ทิม
ครับ
เนื้อนวโลหะอันนี้มีน้อยมากสร้าง9 เหรียญ
ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เห็น
ครับผม
ไม่เคยเห็นเลยดีกว่าเอางี้
ครับ
ครับผมสร้าง
สร้างแค่9เหรียญเท่านั้นนะครับ
เนื่องในโอกาสอะไรตอนนั้นนะ
ทำเพื่อแจก
ครับ
ในโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา
ครับ
เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษของท่านเกี่ยวกับทำแก้โรคเวรโรคกรรม
ครับก็ทำมาช่วงเดียวกับเหรียญนั่งพานถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ๋อแต่ว่าองค์นี้
ตอนนั้นจะทำ 2แบบ
พิเศษหน่อย9องค์
ใช่เป็นเนื้อนวโลหะ
โอ้โห ครับ
ครับผม
ของเลียนแบบมีไหมฮะ
เนื้อนวโลหะยังไม่พบของเลียนแบบนะครับ
ครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าต้นแบบที่จะไปเลียนแบบก็คงหายากนะฮะ
ใช่และนวะทำยากแล้วนวะเนี่ยส่วนใหญ่หลวงปู่ทิมจะจานท่านจะลงเหล็กจานไว้
ครับผม คือเพราะฉะนั้น9องค์นี้ท่านจารย์ทุกองค์
ส่วนมากที่เจอจะจานทุกองค์นะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับอ่ะต่อไปฮะสุดท้ายองค์สุดท้ายครับ
สุดท้ายอันนี้ พระชัยกระไหลทองครับ
ครับ
สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์
ครับผม
ปี 2460 ครับผม
ครับผมนี่ องค์นี้เป็นไงฮะความสวยงาม
อันนี้
สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะจาก 100% นี้
ความสวยงามสักประมาณ 90%
90% นะครับ
พิมพ์ทรงยังสวยงามอยู่แต่จะเสียตรงที่กระไหลทองหลุดไปบ้างเล็กน้อยครับ
ก็ ครับผมแต่ก็ยังมีติดอยู่
ใช่
นะครับอ่ะปิดท้ายจริงๆขอดูหน่อยฮะ
อันนี้นี่กำลังนิยมมากตอนนี้ครับ
ครับผมยังไงฮะทำไมถึงนิยมเป็นเพราะอะไรครับ
นี่ หนึ่งด้วยประสบการณ์นะครับสองด้วยความแปลก
ครับผมนี่ ครับผมข
และเป็นความน่ารัก
องท่านหลวงพ่ออะไรซะ
ของครูบาบุญมาครับ
ครับผม
ครูบาบุญมา
ท่านเป็นเกจิทางเหนือ
เกจิทางเหนือ
ครับผม
ครับออกมาเป็นเนื้อไม้แกะ
ครับผม
สร้างแค่108ตน
ครับผม
ครับ
นี่พุทธคุณทางด้านไหนฮะ
เด่นมากทางโชคลาภและกลับร้ายกลายเป็นดี
ครับผมนี่
ตอนนี้นิยมมากครับ
นะฮะนี่ครับโอ้โหจำนวนการสร้างก็ไม่เยอะนะฮะ
ครับผม ครับ
ไม้ที่นำมาสร้างนี่มีไม้อะไรบ้างฮะ
ไม้ที่สร้างเนี่ยมี4ไม้มีเป็นไม้รักตายพายเป็นตามตำราโบราณนะไม้รักต้องยืนตายพายทั้งต้นนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ไม้ขนุนโป่งฟ้า
ครับ
ไม้ขนุนที่ข้างในลำต้นเนี่ยโป่งตั้งแต่ยอดโคนถึงยอดโปร่งหมดเลย
ครับผมคือแสงส่องทะลุ
ใช่ครับครับผมอันนี้ก็
ครับผม
เพื่อว่าทำอะไรก็ทะลุปโป่ง
ครับผม
แล้วก็ไม้มะขามก็คือให้คนเกรงขาม
ครับผม
แล้วก็มีไม้งิ้วดำ
ครับ
กับไม้รักแดงอีกอันหนึ่ง
ครับผมทั้งหมด4ชนิดด้วยกันที่นำมาทำเป็นไม้มงคล
ครับผม 4 ชนิด เป็นไม้มงคล
นะสี่หูสังเกตดูหูเนี่ยจะมีสี่หู
ใช่ครับ
5ตาก็คือตาข้างละ2แล้วก็มีตรงกลางอีก 1
มีตาในไหมห้า ใช่
นี่อินแปลงนี่หมายถึงว่าคือ
เป็นตำนานของทางเหนือทางล้านนาพวกนี้มีมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมี
ครับผมอ๋อ ครับผมคือเป็นอวตารหนึ่งของพระอินทร์ที่แปลงลงมาถูกไหมฮะครับผม
ใช่เหมือนกับแปลงลงมาโปรดสัตว์มาช่วยคน ครับเน้นทางด้านโชคลาภครับผม
เอาละครับ เอาละนี่ก็เป็นของดีดูกันเป็นความรู้เอาไว้
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้ได้ความรู้ไปอย่างมากมายเลยนะต้องขอขอบคุณพี่เอิร์ธมรดกไทยอย่างมากเลยนะครับ
ครับได้ครับ
ที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ
ยินดีครับผมขอบคุณครับผม
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดต่อรายการของเราแนะนำติชมนะครับหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับรายการของเรายินดีครับสามารถติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ช่องทางที่ 1 Facebook Fanpage Miracle Channel TV ครับช่องทางที่ 2 miracle_ch@hotmail.com คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์และเขียนจดหมายมาได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างครับและสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับงานบุญต่างๆที่ทางสถานีของเราจัดขึ้นมาสามารถคลิกไปดูไปอัปเดตกันได้ครับที่ www.miraclechanneltv.com ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องพระบูชาทุกองค์นะครับที่เราได้รับชมได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนครับวันนี้ผมและคุณเอิร์ธมรดกไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ